หลวงพ่อช่วยเราเยอะๆอยู่ประเทศไต้หวัน
ยอดขายจากที่แบบว่าอย่างนี้ก็ขึ้นกราฟมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
พอจะสะดุดมันก็จะไปต่อเหมือนมีคนช่วยผลักไปอย่างเงี้ย
เส้นวาสนาที่มันขาดเนี่ยท่านจะเติมให้ดีมากมีเงินมากคือปรารถนาอะไรเราก็ได้
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นทุกอย่างหลวงพ่อก็คือพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เสริมไปแล้วก็ดีขึ้นสร้างบ้านด้วยก็สำเร็จไม่ติดอะไรไกลเลยไม่มีหนี้ไม่สินเชื่อมานานแล้วศรัทธามานานแล้ว
มีทั้งโชคลาภก็ได้เกือบทั้งปีอะค่ะปีที่แล้ว
ต้องมาสัมผัสเองถึงจะรู้ว่าอะไรคืออะไร
สถานีความเชื่อลงพื้นที่วัดทวีการะอนันต์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือที่เรียกว่าวัดสีชมพูวัดที่มีองค์บรมครูปู่ฤาษีชีวกโกมารพัฒน์องค์ใหญ่ที่สุดหนึ่งเดียวของปทุมธานีครับและที่นี่เขาบอกว่ากำลังเป็นกระแสทางความเชื่อของพี่น้องสายมูกันอยู่ในขณะนี้นะครับพิธีอาบน้ำมนต์ต่อหน้าองค์บรมครูปู่ชีวกโกมารพัฒน์องค์ใหญ่และพิธีตัดเส้นฝ่ามือเจิมลงณหน้าทองหัวใจเศรษฐี
สำหรับพิธีที่หลวงปู่ศรีเทพอุดรใช้สงเคราะห์ญาติโยมตั้งแต่ครั้งจำพรรษาอยู่ที่วัดพืชนิมิตรครับนั่นคือพิธีตัดเส้นฝ่ามือต่อโชคต่อลาภลงณหน้าทองหัวใจเศรษฐี
พิธีกรรมตัดเส้นฝ่ามือลายมือของคนเรานี่มันไม่เหมือนกันการตัดเส้นฝ่ามือโดยใช้พญานาคราชองค์ปู่ศรีสุทโธคาถาประจำตัวตัดเส้นตัดเคราะห์ตัดโศกตัดโรคปัดภัยตัดเสนียดจันไรภัยพิบัติอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ต่อรูปต่อนามต่อดวงชะตาชีวิตต่อโชคต่อลาภต่อถุงเงินถุงทองให้ญาติโยมลงหน้าทองหัวใจเศรษฐีพิธีกรรมทุกอย่างก็คือว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ทุกคนนั้นให้มีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้ในการดำเนินชีวิต
ศรัทธาพระปู่ชีวกด้วยแล้วศรัทธาพระอาจารย์ด้วยค่ะเสริมไปแล้วก็ดีขึ้นสร้างบ้านด้วยก็สำเร็จไม่ติดอะไรไกลเลยไม่มีหนี้ไม่สินเชื่อมานานแล้วศรัทธามานานแล้ว
ก็รู้สึกดีกลับไปก็ดวงถูกหวยอะไรบ้างอยู่ๆเราซื้อไปมันก็ถูกเองแต่มันรู้สึกดีก็เลยอยากมาอีกทำกลับไปตั้งแต่นั้นมาก็คือได้รับโชคลาภตลอดอะไรที่เราซื้อก็ได้ขอให้มีโชคบางทีก็มีคนเอามาให้ก็ได้ที่3มั่งที่4มั่งได้ติดติดกันก็ได้เกือบทั้งปีอะค่ะปีที่แล้ว
พิธีกรรมอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จะจัดขึ้นต่อหน้าองค์บรมครูปู่ฤาษีชีวกโกมารพัฒน์องค์ใหญ่และพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นเพียงเดือนละครั้งเท่านั้นนะครับในวันเสาร์ที่2ของเดือน
จะมีประกอบพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์มีองค์ปู่ชีวกโกมารพัฒน์ปู่แพทย์ปู่ว่านปู่ยาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ประดิษฐานใจกลางของวัดทวีการนันท์ก็เลยได้อัญเชิญองค์ปู่ชีวกโกมารพัฒน์หมอประจำตัวของสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรสะเดาะเคราะห์ต่อโชคชะตาให้ญาติโยมตัดเคราะห์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเสนียดจันไรสร้างขวัญกำลังใจให้ญาติโยมในการดำเนินชีวิต
พอดีช่วงนั้นไม่สบายมาขอปู่แล้วหายและจะมาไหว้ท่านบ่อยๆคือพี่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยและท่านก็รักษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราค่ะพี่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนหน้านี้แฟนเหมือนแบบจะไม่รอดเป็นมะเร็งก็มาขอพรท่านแล้วก็ทำบุญพามาตัดกงตัดกรรมเขาก็แข็งแรงตอนนี้ก็มะเร็งก็ดีขึ้นแทบจะหายเลยก็ว่าได้
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวัดทวีจะจัดกิจกรรมอาบน้ำพระพุทธมนต์น้ำมนต์ว่านสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ขจัดโรคภัยไข้เจ็บเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ญาติโยมทุกเดือนนะโยมนะแล้วก็มีกิจกรรมบวชนาคบวชพระถวายองค์ธรรมาสมุทเจ้าถวายเหล่าทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยจรรโลงอายุพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ฝากมือไว้เลยนะครับพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อพิธีกรรมอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าองค์บรมครูปู่ฤาษีชีวกโกมารพัฒน์องค์ใหญ่ตำรับหลวงปู่ศรีเทพอุดรวัดทวีการะอนันต์ครั้งถัดไปจัดตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม 2569 อย่าลืมนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารสังคมความเชื่อได้ทางสถานีความเชื่อพื้นที่ปลอดภัยทางความเชื่อชุมชนคนสายมูสถานีความเชื่อกดติดตามไว้เลยจ้า